ให้หลายๆเนี่ยก็ได้
โอ้ยแถมหายก็เอา
ไอ้ต้มใหม่ๆนี่เท่าไดนี่
ตัวใหญ่พอ50
ว่า
แม่
สุกแล้วบ่
อันนี้ยัง
ยัง
อาเซียเมื่อบอก ถ้าเมื่อผ่าแล้วพอดีสำนี ลาเลย
ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สะหวันนะเขต เพื่อไปร่วมงานพบศิษย์เก่า ถึงว่างานจะจัดขึ้นมื้ออื่น มาติดตามกันในทางของ Terry Laos Tours ไปกับเราเนาะมื้อนี้ และในคลิปต่อๆไปเราจะ พาเที่ยวสะหวันนะเขต การเดินทางของเราการท่องเที่ยวของเราสิเป็นจั่งใดก็ติดตามชมไปนำกัน ตอนนี้เรากำลังออกจากเมืองลองซานแขวงไซสมบูรณ์ มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆเนาะคือฝนสิตก ด่านของตำรวจจราจรซื่อๆที่นี่
พยายามใช่ไหม
โอ้ร้านนี้เขาเฮ็ดร้านขายรถเนาะ
ว่ามันคือแสงทางแต่ตัวนี้
ก่อนจะเดินทางออกจากลองซานเฮาก็มาไหว้ศาลเจ้าพ่อผู้ยม ซึ่งว่า เป็นที่ยึดเหนี่ยว ทางใจของคนเมืองลองซาน คนสิไปสิมาก็ต้องมากราบไหว้เพื่อขอพร ให้เดินทางตลอดปลอดภัย อันนี้มันศาลเจ้าพ่อผู้ยม
โอเค
ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านห้วยเลิกแล้วได้นี่ แถวนี้จะเป็นทางยางแล้วบัดนี้ ฮอดทางเลขที่13เลยเด้อบัดนี้13ใต้เด้อนี่ จากจุดนี้ไปสะหวันนะเขตก็ประมาณ380 390นี่แหละแถวๆนี้ประมาณนี้ เมื่อกี้นี่เฮากายบ้านปลาไหลเนาะ ทางหน้านี่ก็เป็นบ้านทาบก อันนี้ขัวขามน้ำมั่งอยู่ที่บ้านทาบกเด้อนี่ เฮ็ดซะจอย
ดู สบายมา
เบิ่งวิวทิวทัศน์ภูผาข้างทางเนาะ อยู่แถวๆ ใกล้สิฮอดปากซัน อยู่แถวนี้มีตลาดปลาหลายนะ บ้านน้ำหยังก็เอิ้นบ้านน้ำโลวะ
น้ำโลน้ำคิง
น้ำโลน้ำจริงนี่ ขายปลาแคมทางหลาย ปลาแห้งปลาส้ม ปลาสดก็มี
เป็นไงกัน
คลิปหน้าสิพาย่างเบิ่งเนาะ ขากลับก่อนอันนี้ขาไป ก่อนฮอดปากซันนี่เขาเจ้าเฮ็ดนาแซง ทงกว้างๆเขียวขจีเลย เติมน้ำมันก่อนเด้อพี่น้อง PTT แอดสร้างใน 17,210 17,210 น้ำมันเก่าเฮายังเหลือขีดหนึ่ง
ตรวจสอบมิเตอร์เด้อ
เอามาแวะเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊ม PTT อยู่ใกล้ๆปากซัน จัดไปเต็มถัง 570,000 570,000ได้อยู่33 ลิตรวะ33 ลิตร
เอา
570,000บ่
33 ลิตรไป570,000
เต็มถังเลยเนาะ ไปได้อยู่674 กิโลเมตรเต็มถัง ตอนนี้ 3:25 น.ตอนเราออกจากล้องชานหันแม่นพอดีบ่ายโมง 3:25 น.มาฮอดปากซัน ตอนนี้เราฮอดปากซันแล้ว อยากแวะเที่ยวหลินปากซันอยู่เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นขากลับ สิพาไปเบิ่งน้ำสองสี ข้างหน้านี้จะเป็นทางสี่แยก ทางเบื้องขวานี่มันลงไปทานาน แต่ว่าเราไปทางนี้ก็สิไปเมืองบริคัน ไปเชียงขวางก็ไปทางนี้คือกัน เฮาถ่ายบ้านเมืองอยู่แถวๆปากซันให้เบิ่งเนาะแต่ว่าสิบ่ได้เข้าไป แถวแคมคลอง ถ่ายอยู่แถวแคมทางนี่แหละให้เบิ่ง อันนี้คือทางเลขที่13ใต้ เมืองปากซันนี่ก็บ่ได้มาดนเลยเด้ ข้างหน้านี่ เป็นตลาดที่บ่ แม่นแล้วเนาะ อยากเข้าไปเที่ยวตลาดขนาดเลย แต่ว่าเอาฝ่าไปเนาะขาไปนี่ ฟังเบิ่งขากลับ อาจจะได้แวะถ่ายให้เบิ่ง ตลาดปักซัน ข้างหน้านี่เป็นน้ำซัน น้ำสองสีนะบ่อนมันไหลไปประจบกับน้ำคลองหั่นจะเป็นสองสี น้ำสั้น ก็จะเอิ้นปากสั้นเนาะน้ำสั้น ฝนถ้ากระตกเศร้าไหมน้ำก็ขุ่นๆแน่ ธรรมดาช่วงเดือน3นี่ จะบ่มีฝนปกติ แต่ว่าปีนี้ฝนพายุเข้าหลายปีนี้ เมืองขวามือนี่ก็เป็นทางเข้าไปแถวแคมป์คลองนั่นแหละ เข้าไปในตัวเมืองปากซัน ปากซันเป็นเมืองเอกของแขวงบริคำไซ ทางเพเนาะแถวนี้ หิวข้าวท่านผู้ชมผู้ที่เห็นห่านปิ้งเป็ด ขายสุดเท่าไหร่
30
30อันนี้บ้านยัง
พนา
ฮะ
บ้านพนา
บ้านคณา บ้านคณาเนาะปิ้งเป็ดบ้านคณา เอาซีนมาแน่เอาซีนมัน แหนกระดูกไล่ว่าไดนะเอาซีนมัน ไว้ให้เขาเจ้าแก้มเบียร์หัวมัน <laughs>
บ้านนาพี่
มีขายเจียวพร้อม
เดี๋ยวบอก
เจียวบ้องวะ กับสะได
5,000
เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง
เองตามเอง
ฮอดแล้วเด้นี่บ้านที่เขาเจ้าขายเครื่องแคมทางน่ะ มีสลีมีมันเผา
ตัวนี้ก็สลีข้าว
มีส้มห่อส้มพร้อมเนาะ เอามันเผาบ่
คือชิเพลงเนาะ3 โล 10บอก
จังว่าถามเบิ่ง
กะเพรา
เนาะซื้อของฝากของตอนก่อน โอ้หลายเนาะนี่ มีสลี มันเผานี่ขายจังได
มันเป็นสาวบ้าน
จุกละ20,000จุกละ20,000จุกได้ก็ได้
ได้
โอ้ตัวนี้แมง
เดี๋ยวอโล
อ๋อไทยไต่ขึ้นมาขายหอดเหนือ
ถ้าอยู่นี่เด้
โลเท่าไหร่นะ
20,000นั่น
มันหนึ่ง
มีจักโลนี่
มี6 โล
จุกหนึ่งจักโลกะ
จุกนึงมี6 โล
6 โลอ่ะ
3 โล 10
3 โลละ 10แตงเด้หมักแตงขายจะได้
มือหนึ่ง45
หมื่นละ45 12 กิโล
แม่นแหละ
ต่อ 45,000
อันนี้แห้งแพงเนาะ เอาตัวนี้ก็ได้
มักใหญ่กันงอนอยู่เด้อ ทุกคนก็ซื้อไปเฮ็ดงานยังนะมันแบบว่ามันเต็มจานไว้แบบของไว้
ข้างหน้าก็สิเป็น ขัวข้ามน้ำกระดิ่งแล้วก็เป็น โอ้ย อันนี้ก็มีคุ้มอีกโอ้ตายละ
ตื้อไหนตื้นตื้นโค
คุ้ม มีสังกะเดียกระดอกหลายแต่หลายกว่า น้ำใสอยู่เนาะ น้ำใหญ่เนาะน้ำเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นน้ำคลอง เป็นจุดเชื่อมต่อ5 โมงพอดี ฮอด บ้านทงนามี ถือว่าช้าเนาะเฮามาเนี่ยช้า หนทางมีแต่ขุมแล่นไวบ่ได้ ตอนนี้ก็ฮอดทงนามี ต่อไปจักหน่อยก็สิเป็นทางแบงลักซาวถือว่า มาฮอดแถวนี้มันครึ่งทางแล้วได้นี่ ยังเหลืออีกประมาณ240 กิโลเมตรฮอดสะหวันนะเขต อันตรายแท้รถ อยู่แถวทงนามีนี่จะมีตลาดชนเผ่าที่ว่าเขาเจ้าเอา ผลปลูก จากการกสิกรรมมาขายมีบักนัดบักกล้วยบักอึ มันด้างอิหยังต่างๆตลาดนี่
ขิง
ขิงข่านี่มีหลายผ้ามีดก็มี นี่คือบ้านทางแบง ไปลักซาว มานี่ก็5 โมงปลายแล้วได้นี่ มื้อนี้เป็นวันศุกร์เป็นมื้อเลขออก เฉพาะเห็นคนขายเลขหลายตามแคมทาง ทางแบงลักซาว ส่วนหลายเฮามาแต่เวียงจันทน์หรือว่ามาแต่สวรรค์มักจะมาแวะกินข้าวอยู่แถวๆนี้นี่ ตลาดเขาเจ้า ไปด่านน้ำพร้าวจากจุดนี้ไป ด่านน้ำพร้าวแม่น98 กิโลเมตรโอ้ไกลเติบเนาะ ในเบื้อง ซ้ายมือนี่แม่นทางแวะไปลักซาว ไปทางนี้ ไปสวรรค์ลงไปสวรรค์หรือว่าขึ้นมาเวียงจันทน์เมื่อมาฮอด ภูหน่วยนี้ถือว่า ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เนาะ จักบ้านอิหยังเนาะนี่ เอิ้นบ้านอิหยังวะ บ่ฮู้ชื่อบ้าน
ลืม
ตอนนี้ 6:47 ละ หากฮอดท่าแขก มาพักรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน PTT ก่อนเข้าตัวเมืองท่าแขก รถก็มาใส่น้ำมันบ่หลายปานใด รถเที่ยวทางกันหน่อยตามเฮาแล่นมานี่ อันนี้ห้านจิฟฟี่ จิฟฟี่จะอยู่ประจำอยู่ที่ ปั๊มน้ำมัน PTT เข้าไปซื้อเครื่องก่อนจักหน่อย แต่เครื่องมาแล้วเนาะซื้อขนมซื้อกาแฟ บรรยากาศอ้อมรอบก็บ่ค่อยคึกคื้นปานใด นี่จะเป็นร้านคาเฟ่อเมซอน ทางนั้นจะเป็นร้านอาหาร ทางนี้ก็สิมีร้าน เป็นห้องการเนาะ ปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่ คำม่วนเนาะคำม่วนแท้ๆได้เนี่ยมาฮอดแท้ๆได้นี่ สบายดีคำม่วน <laughs> อันนี้เป็นสวน สนามหญ้าน้อยๆฝนตกเนาะเปียกเบิดเลยนี่ ฝนตกหากะเซา ฮะพักผ่อนจักหน่อยแล้วเราก็เดินทางต่อแล้วบัดนี้ จุดหมายมื้อนี้ก็พุ่นแหละกะว่าสิฮอดสะหวันนะเขต อาจสิดึกแหน่ ตอนนี้เรามาฮอดในเมืองท่าแขกเลยเด้อท่านผู้ชมอันนี้ทางวงเวียน ไปซื้อเนี่ยก็เข้าไปในเมือง เลี้ยวซ้ายเนี่ยก็เป็นทางเมืองสวรรค์ ไปเส้นนี้เนาะค่อนข้างมืดเนาะในกล่องแต่ว่าตัวจริงก็แจ้งอยู่ได้ อาจสิเป็นย้อนแว่นรถมืดบ่ มืดบ่
อืม
เห็นอยู่เนาะ เออเห็นอยู่เห็นอยู่ ก็ส่ำนี้แหละ เบิ่งเด้อบรรยากาศยามค่ำคืนอยู่ที่ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน เมื่อกี้นี้ออกมาจากปั๊มน้ำมันเนาะแวะซื้อของอยู่ของกินเล็กน้อยซื้อขนมแล้วก็ ออกมา ตอนนี้เวลา 7:20 ละ ฮอดสวรรค์ก็สิดึกๆในจักหน่อย 9 โมง 10 โมงพุ่นละ อาจสิคอยแล่นเมื่อเนาะกลางคืนบ่เห็นหุ่ง แล่นไวบ่ได้ อันนี้ก็เป็นเส้นทางหลักนั่นนี่ของเมืองท่าแขก
ก็จะเฮ็ดงานเลยเฉพาะ
และยังมีอีกเส้นหนึ่งโอ้เขาเจ้าเฮ็ดงานเนาะ งานดองวะ
มายามเนาะ
และยังมีเส้นแคมคลองอีกท่าแขกเนี่ยก็มีบ่อนเที่ยวหลายเด้ เส้นว่าถ้ำแอน ท่าฝรั่ง แล้วก็ธาตุเมืองเก่าเนาะ ไปหลินธาตุเมืองเก่าก็ได้ หมู่อยู่ท่าแขกเนี่ยก็หลายเด้สิไปร่วมงานมากันมื้อนี่แต่ว่า มื้อนี้อาจสิบ่ได้แวะเขาเจ้าเนาะย้านเป็นการยุ่งยากมื้อเจอกัน อันนี้เฮามาฮอดที่ไซโนแล้วนี่ ตอนนี้เวลา9 โมงพอดี พี่เล็กหลายเนาะขับรถ8 ชั่วโมงละฮักก็ฮอดแต่ไซโน อีกประมาณ1 ชั่วโมงฮอด ตัวเมืองสะหวันนะเขต ร้านปิ้งไก่นี่หลายหลายไซโนนี่ รอเบิ่งก่อนเนาะร้านใดเป็นตาซื้อ ก็สิเป็นตาซื้อบ่ทุกร้านแหละ แต่ว่ารอเบิ่งก่อน แถวนี้เป็นร้านปิ้งไก่เบิดเลยนี่ ปิ้งไก่เบิดเลย ถือว่าปิ้งไก่เซโนเป็น ปิ้งไก่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไผก็รู้จัก เด้อท่านผู้ชมเราจะพามาเบิ่งปิ้งไก่เซโน โอ้เป็นโตก็มีเนาะเป็นโตก็มีแบบ ปิ้งน้อยก็มี หลายร้านได้เลยปิ้งไก่เบิดเลยร้านแถวนี้ ไปเซโนไกลไปไกลมาเนี่ยต้องได้ซื้อเนาะ เป็นโต กับปิ้งไก่เบิดเลย เดี๋ยวพาเรากันเนาะ ปิ้งเป็นโตแล้วได้นี่ เอาอาหารได้ดีเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีแต่ปิ้งแบบเป็นโตเลยเนี่ย เออปิ้งใหม่ๆนะ แต่ปิ้งตับมัน ไม่เท่าไรนี่
อ๋อมาละ10,000นะ
ตับมันวะหรือไต
กันในปนกัน
ปนกันเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวปิ้งตับ
อะไร
โอ้บ่มีแบบเป็นขาเนาะมีแต่แบบเป็นโตเนาะ
แม่นเพราะว่าไก่มันกระเทินนะเห็ดแข็งไก่โต้ก็ได้
โตเท่าไหร่
มี40 35
ตัวได้35ตัวนี้วะ
แม่น
อันนี้40
อาสุดท้ายเรายูทูบอ่ะ
เออทาย
อันนี้35 30ก็ได้40 45 50
กับ35มีซื้
ข่าวจะเอาปะ
อห่านวะนี่ <laughs> ไปแต่ไกลมาไกลมาซื้อซอยเด้อห่านปิ้งไก่เซโน หลายห่านเนาะ
แม่นไอ้
ยาวเหยียดไปพุ่นหมดเลย
ไปหาไอ้
40ไปห่าน ขายหอดจักโมงขายหอดจักโมงนี่
น้องค้าแจ้งเลย
แจ้งเลยวะ กลางเว้นเลยไปปิ้งไก่
ขายเลย
<laughs> กลางเว้นไปปิ้งไก่กลางคืนเลยมาขายปิ้งไก่วะ
คืนบ่รอดเมื่อย
<laughs>
กลางเว้นต้องพักผ่อน
35วะ35กับ 10
35 ไป 45
เป็น 45
ไอเอาเข่าหาพันบ่
เอาเข่า10,000ให้หลายๆเนี่ยก็ได้
โอ้ยแถมหายกัน
ไอ้ตรงใหม่ๆนี่เท่าไรนี่
ตัวใหญ่บ่50
วะ
แม่
สุกหรอปะ
อันนี้ยัง อาเซียเมื่อบ่ ถ้าเมื่อผ่าแล้วพอดีสำนี ลาเลย
ถ้าจะกินเลยแบบนี้ไอ้
เออเอาแบบนี้แหละยาแหละเอาแบบนี้ หลายได้หั่นปิ้งไก่คนละ45เนาะ เมื่อก่อนนี่เขาเจ้าจะขายอยู่ตามแคมทาง ใหญ่แถวนั้น หลังจากไฟใหม่เขาเจ้าเลยย้ายมาอยู่ข้างในพี่บัดนี้ ถือว่าจัดสรรเป็นระเบียบอย่างดีเลยนี่
เอาถ่าย
ทายเขากล้องเด้อเขากล้อง <laughs> เอาอุดหนุนทานนี่แหละกันเนาะ ไก่ลาดเด้
แม่นแก
เออ
ตัดเลยบ่
หืม
ตัดเลยบ่ไก่
เออตัดเลยก็ได้50
นี่เป็น55
55,000
โดย55เนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจ ไปเฮาได้ปีกไก่แล้วบัดนี้ ขี่ไวแท้พี่น้อง ขายสดแจ้งแล้วว่ะโอ้พี่ลึกขนาดเลยแสดงว่ามีคนเที่ยวทางตลอด ยังสิมีรถเมล์มาเนี่ย รถเมล์ขึ้นเหนือลงใต้ก็มาจอดอยู่นี่ละ เมื่อกี้นี่เฮาซื้อปิ้งไก่เนาะแล้วก็ขี่รถออกมาจักหน่อยอยู่ข้างๆคิวรถนะอันนี้แม่นคิวรถเมล์ของคิวรถเมล์เซโนอยู่นี่นะข้างในนี่ เอามากินข้าวเปียกทานนี่ก่อนพาลูกสาวมากิน ไปกินข้าวเปียก สวรรค์วาสนา แต่ว่ากินข้าวเปียกเซโนก่อนค่ำเลยเนี่ยประมาณ ตอนนี้เวลา 9:10 น.ละ ฮอดเซโนเนาะพักผ่อน กินข้าวกินน้ำก็จะหน่อยถึงเดินทางต่อเข้าไปสวรรค์กะประมาณ30กิโลเมตร ประมาณ 30-40 นาทีก็ฮอด ขายปิ้งไก่พร้อมเนาะขนมกล้วยสาบ บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวมีปิ้งไก่มีแจ่วมีสิ้นตองเนาะปิ้งปลาก็มี ถือว่ามาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่เซโนถือว่า มาบ่ฮอด ต้องได้มากินเนาะ ไปไกลมาไกลก็ต้องมากิน อันนี้ฮ้านข้าวเปียก ขายปิ้งไก่พร้อม มาแล้วข้าวเปียก ข้าวเปียกไก่วะ เปียกไก่
มานั่งพี่เดี๋ยวพี่แม่ปง
นี่ ก็จะแซ่บอยู่หน่อยนี่เนาะ ไปกินข้าว
คือมานั่งนี่แม่สิป้อนลูก
ก็มีแขกมากินข้าวอยู่ได้นี่ มื้อนี้สาวน้อยลองซานบุกสะหวันนะเขตเด้
ท่านผู้ชม กว่าจะมาฮอดสะหวันนะเขตก็ปาก็ไป 10 โมงกลางคืนแล้วเนาะถือว่าเป็นการเดินทางที่ยาวไกลแล้วก็เมื่อยหลายฉะนั้น อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน มื้ออื่นเนาะ เราจะพาไปเที่ยวหม้องใดก็ อย่าลืมติดตามชมไปพร้อมๆกันกับ Terry Laos Tours.